สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานเขียนของวิเจทันทรนะคะ ที่ เริ่มเรื่องได้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือพาไปเมืองใหม่ซี่องอันที่จีนก่อนเลย
ครับ เมืองที่เขาตั้งเป้าว่าจะเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม แล้วก็เรื่องคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์อะไรพวกนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ แต่กลายเป็นว่าพอไปพิพิธภัณฑ์ริมทะเลสาบไปหยางเตี้ยน มันกลับทำให้ผู้เขียนเขานึกไปถึงเรื่องประวัติศาสตร์เลย การต่อสู้ของชาวบ้านแถวนั้นกับจักรวรรดินิยมญี่ปุ่นนะคะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือผู้เขียนเขาชี้ว่าไอ้การต่อสู้ที่ไปหยางเตี้ยนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดดๆที่เดียวนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ครับ มันเป็นภาพสะท้อนของการลุกฮือของประชาชนในหลาย ๆ ที่เลยช่วงนั้น อย่าง ชูฟานเซนา หรือกองทัพพายุที่ซาตาราในอินเดีย
ค่ะค่ะเคยได้ยินชื่ออยู่ครับ
กลุ่มนี้ไม่แค่ต่อต้านอังกฤษนะ แต่ถึงขั้นตั้งรัฐบาลคู่ขนานขึ้นมาเลย อันนี้แสดงให้เห็นพลังของรากหญ้าจริง ๆ หรืออย่างเมาเมาในเคนยา
กองทัพแผ่นดินและเสรีภาพใช่ไหมครับ เกิดจากการต่อสู้จริง ๆ ของคนนี่แหละครับ การลงมือทำจริง
น่าสนใจมากค่ะที่เชื่อมโยงการต่อสู้เล็กๆไม่ใช่เล็กๆสิคะหมายถึงระดับท้องถิ่นแบบนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้น แล้วไอ้จิตสำนึกร่วมที่ว่าเนี่ยแหละที่นำไปสู่จุดสำคัญมากๆก็คือ การประชุมที่บันดุงอินโดนีเซียปี 1955
ถูกต้องครับ ที่บันดุงเนี่ยนะครับ ที่เรียกว่าจิตวิญญาณแห่งบันดุง
ใช่ค่ะ จิตวิญญาณแห่งบันดุง
ครับ มันคือจุดที่จิตสำนึกที่ว่าเนี่ยมันตกผลึกออกมาเป็นรูปธรรมเลย เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า โครงการโลกที่ 3
โครงการโลกที่ 3
ครับ ซึ่ง ไม่ได้หมายถึงแค่กลุ่มประเทศยากจนนะ แต่มันเป็นโครงการทางการเมืองเลยที่แบบ มุ่งจะเปลี่ยนระเบียบโลกใหม่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ปลดแอกจากอิทธิพลทางเศรษฐกิจ การเมือง สร้างความเท่าเทียม แล้วก็ส่งเสริมให้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยร่วมมือกันเอง หัวใจสำคัญที่ผู้เขียนเน้นมากๆเลย คือสิ่งที่เขาเรียกว่า สายสัมพันธ์แบบออร์แกนิก
สายสัมพันธ์แบบออร์แกนิก อันนี้ต้องขยายความหน่อยค่ะ มันคืออะไรคะ
ครับ มันคือความเชื่อมโยงที่แท้จริงเลยนะครับ ระหว่างผู้นำกับพลังของขบวนการประชาชนข้างล่าง คือผู้นำไม่ได้สั่งสั่งสั่งลงมาอย่างเดียว
อือฮึ
แต่ต้องฟังเสียง ต้องสะท้อนความคิด แล้วก็ได้รับความชอบธรรมจากพลังของมวลชนจริง ๆ ทำให้โครงการโลกที่ 3 ช่วงแรกๆนี่มีพลังมากเลยครับ แต่งานเขียนนี้เขาก็ตั้งคำถามสำคัญต่อมาว่าอ้าวแล้วไอ้จิตวิญญาณที่มันเคยรุ่งเรืองขนาดนั้นน่ะ มันหายไปไหน
นั่นสิคะ เกิดอะไรขึ้นกับพลังที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
ผู้เขียนเขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจครับว่า มันอ่อนแรงลงไปเยอะมากตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1980 มาเลย มีหลายปัจจัยนะ ทั้งแรงกดดันจากจักรวรรดินิยมเดิมๆ ที่จริงๆก็ไม่เคยหายไปไหน
ค่ะ
แล้วก็วิกฤตหนี้สินที่มันบีบคั้นประเทศกำลังพัฒนามากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการรัฐประหาร ความรุนแรงทางการเมืองที่มันทำลายขบวนการประชาชนในหลาย ๆ ที่
อืม
ตัวอย่างชัด ๆ เลยก็คือ รัฐประหารที่อินโดนีเซียปี 1965 ที่กวาดล้างฝ่ายซ้ายประชาชนเยอะมาก อันนั้นคือการตัดทำลายไอ้สายสัมพันธ์แบบออร์แกนิกที่ว่านี่แหละครับ แล้วก็บั่นทอนจิตวิญญาณบันดุงไปโดยตรงเลย
ฟังดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ความหวังมัน ริบหรี่ลงไปเยอะเลยนะคะ แต่ในงานเขียนชิ้นนี้เหมือนผู้เขียนจะมองเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างในปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกว่าอารมณ์ใหม่หรือ new mood
ใช่ครับใช่ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากในยุคปัจจุบันเลย คือผู้เขียนเขาสังเกตเห็นอารมณ์ใหม่นี่แหละครับ ที่มันกำลังก่อตัวขึ้นในกลุ่มประเทศที่เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าโลกใต้ หรือ global south
ค่ะ โลกใต้
ก็คือประเทศนอกกลุ่มมหาอำนาจตะวันตกเดิมๆอะครับที่กำลังหาทางเลือกในการพัฒนาของตัวเองอยู่ไอ้อารมณ์ใหม่นี้ถึงแม้มันจะยังไม่ใช่จิตวิญญาณบันดุงแบบเดิมเป๊ะๆนะครับ แต่มันก็มีลักษณะเฉพาะที่น่าจับตาดูมากๆ
แล้วลักษณะเฉพาะที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างเหรอคะที่ทำให้มันดูแตกต่างแล้วก็น่าสนใจ
หลักๆ เลยนะครับที่ผู้เขียนชี้ 1 ก็คือการปฏิเสธแนวทาง หรือคำสั่งจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ อย่าง IMF ธนาคารโลก
อ๋อค่ะ
รวมถึงการแทรกแซงจากตะวันตก อันนี้จะเห็นชัดขึ้น 2 คือมีความตระหนักรู้มากขึ้นว่าไอ้ความสัมพันธ์เดิมๆทางเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยมันยังมีความเป็นอาณานิคมซ่อนอยู่
อืม
3 คือการมองจีนเป็นทางเลือกด้านการเงิน การลงทุน แต่ก็ไม่ได้มองแบบใสซื่อนะ ไม่ได้มองเป็นผู้กอบกู้โลกอะไรแบบนั้น ก็ยังมีความระมัดระวังอยู่
ค่ะ เข้าใจค่ะ
แล้วก็ 4 อันนี้สำคัญมาก คือการหันกลับมาให้ความสำคัญกับการวางแผนเศรษฐกิจโดยรัฐ การสร้างรัฐวิสาหกิจขึ้นมาใหม่ หรือฟื้นฟูของเดิม แล้วก็การผลักดันความร่วมมือในระดับภูมิภาคมากขึ้น เพื่อจะกำหนดทิศทางตัวเองได้มากขึ้นนะครับ
ฟังดูเหมือนการพยายามจะหาเอกราชทางนโยบายกันอีกครั้งเลยนะคะ จากการต่อสู้ในอดีตมาเป็นจิตวิญญาณบันดุง แล้วก็ถูกทำลายไปจนมาถึงตอนนี้ที่เกิดเป็นอารมณ์ใหม่ที่แบบปฏิเสธการครอบงำเดิม แต่ก็ยังระวังระวังกับทางเลือกใหม่ๆอยู่
ถูกต้องเลยครับ มันสะท้อนการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์นะ แล้วก็ มันทำให้ผมนึกถึงบทกวีชิ้นหนึ่งของสุดิสมาน
อ๋อ ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ถูกจับหลังรัฐประหารปี 65 นะครับ เขาเขียนจากในคุกเลยนะ ก่อนจะถูกประหาร เขาเปรียบเทียบได้ดีมาก เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยเหมือนมหาสมุทร
ค่ะ
ส่วนพรรคหรือองค์กรนำเนี่ยเหมือนภูเขาที่ตั้งอยู่เคียงข้างมหาสมุทร คือมันต้องอยู่คู่กัน แยกกันไม่ได้ มันสะท้อนความเชื่อมั่นว่า เออ ถึงแม้ภูเขาองค์กรนำจะถูกทำลายไปนะแต่พลังของมหาสมุทรประชาชนน่ะ
อืม
มันยังอยู่ แล้วมันพร้อมจะก่อตัวสร้างภูเขาขึ้นมาใหม่ได้เสมอ
ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่งานเขียนนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดกันต่อก็คือ แล้วไอ้อารมณ์ใหม่ที่เรากำลังเห็นในโลกใต้ทุกวันนี้เนี่ย มันมีศักยภาพพอไหมที่จะพัฒนาไปเป็นจิตวิญญาณใหม่ที่มันแข็งแกร่งมีสายสัมพันธ์แบบออร์แกนิกจริงๆ
ครับ แล้วก็สามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนที่จิตวิญญาณบันดุงเคยทำได้ในอดีต
ใช่ค่ะ หรือว่ามันจะเป็นแค่กระแสความรู้สึกร่วมชั่วคราวที่เกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็อาจจะจางหายไปตามเงื่อนไขตามเวลา เป็นคำถามที่น่าติดตามมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้